สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับครับวันนี้ก็จะมาทำสัตว์นะครับ ก็คือจะมาทำเจ้าออทัสนั่นเองนะครับ ก็คือมีเพื่อนๆบอกให้ทำมานานแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเรียกชื่อออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ก็เรียกง่ายๆคือเจ้าสองหัวนะครับ ก็ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมไปครับก็เดี๋ยวผมก็อาจจะทำวิธีที่คิดว่าน่าจะถูกที่สุดนะครับ ก็อันนี้ก็น้องเขาก็แนะนำมานะครับ น้องคนนั้นก็แนะนำมา ก็ถ้าใครมีอะไรอยากสนใจก็สามารถทักไปสอบถามน้องได้นะครับ น้องก็แนะนำผมแล้วก็พี่ปุ๊กปิ๊กด้วยนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวพาไปดูหน้าตาเจ้าสองหัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ทำค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ก็มันมีหลายวิธีนะครับที่เราจะทำนะ ผมก็จะทำสูตรด้านล่างนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสูตรด้านล่างนี้เลย ไปครับ ก็เดี๋ยวอย่างแรกก็เดี๋ยวไปหาจับสัตว์ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลย ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปกันช้าๆเลยนะครับ อันนี้น้องก็คอยแนะนำด้วยนะครับ ผมก็อัดบันทึกคลิปด้วยเลย ครับ อย่างแรกผมที่จะทำก็คือผมจะทำอสูรอาชาก่อนแล้วกันนะครับ อสูรอาชาก็ค่อนข้างจะทำยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องใช้ดวงในการทำในการผสมด้วยนะครับ ครับ อย่างแรกคือเราจะต้องใช้อสูรแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แล้วก็อสูรปีกนะครับ แล้วก็เสือดาวชีวภาพนะครับ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวมาทำในเซิร์ฟทางการด้วยเลยนะครับ สูตรนี้ก็อาจจะต้องเปลืองหลอดฟ้าแล้วก็อาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็ต้องใช้อสูรอาชาเช่นกันนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันเลย ไปครับ ก็เดี๋ยวไปทำอสูรแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็อสูรปีกเลยแล้วกันนะครับผม มาครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำอสูรแม่เหล็กไฟฟ้าก่อนเลยนะครับ อสูรแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะใช้เสือเป็นตัวตั้งนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ยาล็อกเลยนะครับ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเวลาจะไม่ล็อกก็ได้นะครับ ก็คือว่าเราจะต้องสุ่มให้ได้ยีนหัวนะครับ ยีนหัวหมีนะครับ อันนี้ก็เอาเสือตั้งแล้วก็เอาหมีเพื่อที่จะเอายีนหัวหมีนะครับ แล้วก็มาที่เสือตัวเดิมนะครับ แล้วก็เอายีนของหมาป่านะครับ เพื่อที่จะเอาส่วนหางนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็จะล็อกส่วนหัวนะครับ ครับพอได้แล้วเราก็เอามาวิวัฒนาการได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอสูรแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ตัวที่1เลย ครับ ตัวที่2ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เมื่อก่อนก็อาจจะทำง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีเหรียญแมวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหรียญแมวไม่สามารถซื้อพวก อสูรต่างๆได้แล้วนะครับ ก็อาจจะต้องมาผสมมาเองนะครับ ไปครับก็ทำเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็เป็นการทวนด้วยนะครับ เราก็เอาเสือตั้งนะครับ คือเราจะไม่ล็อกก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องสุ่มเอานะครับ ก็วัดดวงไปด้วยนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครมีเวลาจับสัตว์มาเยอะก็เอามาสุ่มเอาก็ได้นะครับ ไม่ต้องล็อกแบบผมก็ได้นะ ผมก็ขี้เกียจหัวร้อนนะครับ ก็ล็อกไปเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เอามาวิวัฒนาการได้เลยนะครับ ก็จะเป็นอสูรแม่เหล็กไฟฟ้าตัวที่2นะครับ ครับ ตัวที่3ก็จะเป็นอสูรปีกนะครับ อสูรปีกก็จะใช้หมาป่าเป็นตัวตั้งนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ยีนหัวนะครับ หัวหมีแล้วก็ปีกไก่นะครับ เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ
อ๋อ
ก็คือเราจะเอาหมาป่าตั้งนะ แล้วก็จะใช้ยีนของปีกไก่นะครับ อันนี้ก็จะล็อกส่วนหัวนะครับ แล้วก็ใช้หมาป่าตัวเดิมนะครับ อันนี้ก็จะใช้ยีนของหมีนะครับ ส่วนหัวนะ อันนี้ผมก็จะล็อกส่วนหางไว้นะครับ มันก็จะได้ยีนส่วนหัวนะครับ ก็อันนี้ล้มเหลวนะครับ ก็คืออีกวิธีหนึ่งก็คือเราให้อาหารนะครับ แล้วก็รีอาหารให้มันด้วยนะครับ อันนี้ก็เสียน้ำยาล็อกไปเลยนะครับ ก็จริงๆก็มันก็แล้วแต่ดวงด้วยนะ ก็แต่บางทีไม่ต้องรีก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามันล้มเหลวบ่อยๆก็แนะนำว่าให้รีแล้วกันนะครับผม นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ก็เอาหมาป่าตั้งเหมือนเดิมนะครับ หมาป่าตัวเดิมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้จดไว้นะครับ ว่าเป็นตัวไหนนะ ไม่ได้เขียนไว้ มาครับ ก็ล็อกส่วนหางนะครับ ก็จะได้ยินส่วนหัวนะ โอเค ไปครับ ก็เอาหมาป่าตัวเดิมนะครับ มาวิวัฒนาการนะครับ ก็เอาหมาป่าตัวที่เรายัดยีนไปเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็เอาหมาป่าตัวไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะได้ยีนอสูรปีกแล้วนะครับ ไปครับ ต่อไปก็เป็นเสือดาวชีวภาพนะครับ นี่เสือดาวชีวภาพผมก็จะใช้ยีนส่วนหัวของหมีนะครับ แล้วก็ส่วนหางของหมูป่านะครับ อันนี้ก็สามารถจับในทางการได้เลยนะครับ มาครับ เสือดาวชีวภาพก็จะใช้เสือเป็นตัวตั้งนะครับ นี้ผมก็จะล็อกส่วนหัวของหมีก่อนนะครับ แล้วก็ล็อกหางนะครับ เราก็จะได้ยีนส่วนหัวนะ ครับ ก็เลือกเสือดาวตัวเดิมนะครับ ครับ ต่อไปก็จะใช้หมูป่านะครับ แล้วก็จะใช้ส่วนหางนะครับ อันนี้ก็ล็อกส่วนหัวได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นหางนะครับ หางหมูป่านะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บเราก็เอามาวิวัฒนาการนะครับ ก็ใช้เสือดาวตัวที่เราใส่ยีนไว้เลยนะครับ แล้วก็เสือดาวอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสือดาวชีวภาพแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับ 4 ตัวนะครับ ก็จะเป็นอสูรปีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็เสือดาวชีวภาพ 1 ตัว แล้วก็อสูรแม่เหล็กไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ มาครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาอสูรแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นตัวตั้งนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะใช้อสูรปีกก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เสี่ยงนะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถล็อกยีนได้นะครับ จะล็อกได้เพียงแค่อันเดียวนะครับ เพราะว่าเราต้องการยีนของหัวอสูรปีกนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เสี่ยงนะครับ ถ้าหากว่าใครได้ยีนของปีกไปนี่คือแบบถือว่าโชคร้ายเลยนะ โอเคครับ ก็ถือว่าผมยังโชคดีนะครับ ผมก็ได้ยีนของหัวของอสูรปีกไปนะครับ ไปครับขั้นตอนต่อไปเราก็เอาอสูรแม่เหล็กไฟฟ้าตั้งเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอาเสือดาวชีวภาพนะครับ เสือดาวชีวภาพเราก็จะใช้ยีนส่วนหางของเสือดาวนะครับ แล้วก็ล็อกส่วนหัวได้เลยเพื่อที่จะเอายีนส่วนหางนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาวิวัฒนาการนะครับ ตอนนี้ก็จะได้เป็นอสูรอาชาแล้วนะครับ มาครับ ผมก็จะเอาอสูรแม่เหล็กไฟฟ้าตัวที่1ตั้งนะครับ แล้วก็ตัวที่2มาเป็นตัว ผสมนะครับ ก็จะได้เป็นอสูรอาชาแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ก็เสี่ยงตรงที่เราจะผสมของอสูรปีกนะครับ ก็ต้องวัดดวงไปนะครับ ถ้าหากว่าเราผสมแล้วมันไม่ได้ส่วนที่เราต้องการเนี่ยจะต้องทำใหม่เลยนะครับ อาจจะต้องทำทั้ง2ตัวเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเกมมันบั๊กหรือเปล่านะครับ มันไม่ขึ้นมาก็ลองล็อกอินใหม่นะครับ ลองล็อกอินเข้ามาดูใหม่ นี่นะครับ นี่เรียบร้อย ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ อสูรอาชา ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องทำเสือเขี้ยวดาบนะครับ ก็จะต้องไปทำเซิร์ฟใหม่นะครับ อันนี้ผมก็มาเซิร์ฟทางการนะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือทำเสือดาวชีวภาพนะครับ 2 ตัวนะ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งอสูรแม่เหล็กไฟฟ้ามานะครับ เพื่อที่จะผสมยีนนะครับ เอายีนของเสือดาวชีวภาพนะครับ ใส่เข้าไปในอสูรแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แล้วก็ส่งกลับนะครับ ส่งกลับเซิร์ฟส่วนตัวนะ ก็จริงๆแล้วเราจะต้องทำเสือเขี้ยวดาบจำนวน2ตัวนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ทำเสือดาวชีวภาพเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อหมี่เลยนะครับ ก็ไม่มีเวลาไปจับนะครับ อันนี้น้องปุ๊กปิ๊กก็มาทำหลอดม่วงให้นะครับ ก็ขอบคุณมากเลย ไปครับ ก็เดี๋ยวผสมเลย เสือดาวชีวภาพก็จะใช้เสือเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วเราก็จะใช้ ยีนของ หมีนะครับ ยีนส่วนหัวนะครับ อันนี้ผมกดใช้ไว้ก่อนเลย นี่นะครับ ผมก็จะเอาเสือเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็เอายีนของหมีนะครับ เอายีนส่วนหัวนะครับ อันนี้ผมก็จะล็อกเลยนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อยีนซื้อตัวล็อกไว้เลยนะครับ พอได้ปุ๊บเราก็จะใช้เสือดาวตัวเดิมนะครับแล้วเราก็จะใช้หมูนะครับเอายีนส่วนหางนะครับ
ตู้จดหมาย หน้า 9
นี่อันนี้เราก็ล็อกส่วนหัวเลยนะครับเราก็จะได้ยีนส่วนหางมานะ แล้วเราก็เอาเสือที่เราตั้งนะครับแล้วก็มาผสมกับเสืออีกตัวหนึ่งนะครับ คือเราจะต้องจับเสือไว้4ตัวเลยนะครับ ไปครับก็เสือซื้อ พวกสาร booster ด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เสือดาวชีวภาพตัวแรกนะครับ ไปครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับตัวที่2ก็ทำเหมือนเดิมเลย ไปครับก็ดูทบทวนไปอีกทีนึงนะครับ เราจะต้องใช้เสือดาวชีวภาพ2ตัวนะ
แม่งพูดไม่ได้
นี่นะครับเราก็ล็อกส่วนหางนะครับเพื่อที่จะเอายีนส่วนหัวของหมีนะครับ นี่นะครับเราก็ใช้ตัวเดิมนะครับแล้วก็ใช้หมูป่านะครับ นี่ครับก็จะได้แล้ว ทีนี้ก็มาวิวัฒนาการนะครับก็เสือ2ตัวมาผสมกันเลย เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็จะได้เสือดาวชีวภาพ2ตัวแล้วนะครับไปครับก็เดี๋ยวผมจะไปส่งอสูรแม่เหล็กไฟฟ้ามานะครับเพื่อที่จะผสมยีนนะครับ ตอนนี้ในเซิร์ฟก็มีเสือดาวชีวภาพ2ตัวแล้วนะครับ มาครับตอนนี้ผมก็ไปส่งอสูรแม่เหล็กไฟฟ้ามาแล้วนะครับก็ส่งมาจากเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็สามารถซื้อได้100ปองนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอามาสังเคราะห์ก่อนนะครับก็คือเราจะใช้อสูรแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ใช้ยีนของ เสือดาวชีวภาพนะครับก็คือตอนนี้เราไม่ต้องล็อกนะครับเราแค่กดสังเคราะห์ไปได้เลยนะครับส่วนอยู่ที่ว่าเราจะได้ยีนส่วนไหนนะครับถ้าหากว่าเราได้ยีนส่วนหัวปุ๊บแล้วตัวต่อไปเราอาจจะต้องล็อกเพื่อที่จะได้ยีนเอายีนส่วนหางนะครับนี่นะครับอันนี้ผมก็ได้ยีนส่วนหัวนะครับตัวต่อไปผมก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาเสือดาวชีวภาพมาใส่นะครับแล้วก็ล็อกส่วนหัวนะครับเพื่อที่จะได้ยีนส่วนหางนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ1ตัว
ก็รอคูลดาวน์
นี่แล้วเราก็จะต้องส่งกลับด้วยนะครับคืออสูรแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้เราจะต้องส่งกลับเพื่อที่จะเอาไป วิวัฒนาการกับอสูรแม่เหล็กไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับที่เซิร์ฟส่วนตัวนะครับเพื่อที่จะได้กลายเป็นเสือเขี้ยวดาบนะครับ
อะไร แล้วกด
นี่อันนี้ก็จะต้องใช้ตัวเคลื่อนย้ายส่งกลับนะครับ อันนี้ใช้แค่5ตัวแค่5อันนะครับก็ประมาณ75ตัวนะ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะวิวัฒนาการอสูรแม่เหล็กไฟฟ้านะครับตัวที่เราส่งไปผสมยีนนะครับ นี่อันนี้ผมว่าคือเราจะต้องมีอสูรแม่เหล็กไฟฟ้า2ตัวนะครับ นี่อันนี้ก็จะได้แล้วนะครับ เสือเขี้ยวดาบนะครับก็เดี๋ยวเราก็ผสมเลยนะครับพอเราได้ปุ๊บตัวแรกนะครับเราจะต้องส่งไปเซิร์ฟที่เราผสมยีนไว้ตอนแรกนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวไปทำให้ดูเลยจะได้ไม่งงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปทำเสือเขี้ยวดาบเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าใครมีเวลาก็ทำเสือเขี้ยวดาบไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับไปครับผมก็จะส่งขึ้นฮอนะครับ นี่เสือเขี้ยวดาบนะครับ ก็ในเซิร์ฟที่เราจะทำผสมยีนนะครับคือเราจะต้องรับเพย์2รอบนะครับก็แนะนำว่าหาเซิร์ฟที่ประมาณสัก 4-5 วันก่อนที่เซิร์ฟจะจบนะครับเพราะว่าผมจะส่งขึ้นเครื่องบิน1รอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรับหน้าเซิร์ฟอีก1รอบนะครับ นี่นะครับผมก็รับเพกาซัสหน้าเซิร์ฟด้วยเลยครับ1ตัวนะแล้วก็ในเซิร์ฟผมก็ส่งไปที่เครื่องบิน1ตัวแล้วนะครับไปครับก็เดี๋ยวรับมาผสมกันเลย นี่นะครับอันนี้ผมก็จะรับเพกาซัสแล้วก็รับเสือเขี้ยวดาบมานะครับ นี่แล้วเราก็กดยืนยันได้เลยนะครับก็ครบแล้วนะครับ มาครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องเอาเสือเขี้ยวดาบเป็นตัวตั้งนะครับไปครับก็เดี๋ยวล็อกทีละตัวเลยตอนนี้ผมก็มีอสูรอาชาแล้วก็ม้าเพกาซัส2ตัวนะครับแล้วก็เสือเขี้ยวดาบนะครับไปครับก็เดี๋ยวจะใช้เสือเขี้ยวดาบเป็นตัวตั้งนะครับ อ๋อเกือบลืมไปนะครับเราจะต้องใช้มาทูตด้วยนะครับคือปกติแล้วอีกสูตรหนึ่งจะต้องใช้มาทูต2ตัวนะครับอันนี้ผมก็ใช้มาทูตที่อยู่ในเซิร์ฟทางการได้เลยนะครับไปครับก็เดี๋ยวเริ่มล็อกยีนทีละตัวเลยนะครับก็เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้เสือเขี้ยวดาบเป็นตัวตั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้ ยีนของเพกาซัสนะครับตัวที่1ก็จะต้องล็อกทั้งส่วนหัวแล้วก็ส่วนหางเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ส่วนไหนนะครับ คือเราต้องการทั้ง2ยีนเลยนะ นี่นะครับผมก็ซื้อยาล็อกเลย มาครับก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ส่วนไหนนะ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ยีนส่วนปีกของม้าเพกาซัสนะครับ ไปครับก็เอาเสือเขี้ยวดาบตัวเดิมเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็เอาม้าเพกาซัสตัวที่2มาใส่นะครับอันนี้เราก็จะต้องใช้ ล็อกถึง3ล็อกเลยนะครับเพื่อที่จะเอายีนเขาของม้าเพกาซัสนะครับ นี่นะครับจะต้องใช้3ล็อกเลยนะครับ เรียบร้อยครับ มาครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ตัวเดิมนะครับเสือเขี้ยวดาบเป็นตัวตั้งนะครับอันนี้ก็จะใช้ยีนของอสูรอาชานะครับ มาครับก็เดี๋ยวรีอาหารก่อนแล้วกันนะครับกันพลาดกันเสียนะครับ มาครับก็ใช้เหมือนเดิมนะแล้วก็ยีนของอสูรอาชานะครับ อสูรอาชาก็ล็อกส่วน หัวนะครับเพื่อที่จะได้ยีนส่วนหางนะครับของอสูรอาชานะครับ นี่เรียบร้อย ครับต่อไปก็มาทูตนะครับตัวสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวรีเวลรอเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ยีนของมาทูตนะครับยีนของมาทูตเราก็จะใช้ยีนของ ส่วนหัวนะครับแล้วก็ล็อกส่วนหางแล้วก็ส่วนเข่านะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ใช้2หลอดเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็สามารถส่งกลับไปที่เซิร์ฟส่วนตัวได้เลยนะครับ
จับม้าไปทำอะไร
อันนี้ก็จะใช้ ตัวเคลื่อนย้าย
จับม้าทำไม
30 ตัวเลยนะครับ อันนี้ก็มูลค่า450ปองเลยนะครับ นี่ส่งกลับไปเลย ไปครับก็เดี๋ยวกลับไปขึ้นเจ้าออทัสหรือว่าเจ้าเสือสองหัวกันที่เซิร์ฟส่วนตัวของเราเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ทำเสือ เขี้ยวดาบมาแล้วนะครับตอนนี้ก็สามารถวิวัฒนาการได้แล้วนะครับ นี่แล้วก็เอาตัวที่เราส่งกลับมานะครับเป็นตัวตั้งนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็คือเราจะต้องใช้เสือเขี้ยวดาบทั้งหมด2ตัวนะครับ อันนี้ผมก็ไปทำมาไว้ก่อนแล้วนะครับเรียบร้อยครับผม เจ้าออทัสหรือว่าเจ้าเสือสองหัวนี้นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องคนนั้นด้วยนะครับที่คอยบอกนะครับแล้วก็น้องปุ๊กปิ๊กช่วยทำหลอดม่วงด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ได้มาเป็น skill ดื้อนะครับก็อาจจะต้องส่งไปเปลี่ยนนิสัยแล้วก็ไปสุ่มพวก skill นะครับผมก็ยังไม่รู้นะครับต้องศึกษาก่อนนะครับว่าจะต้องใช้ skill แบบไหนนะครับแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นนิสัยขี้หงุดหงิดนะครับจะได้โจมตีแรงๆนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์อยากให้ทำมานานแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับวันนี้ก็ได้ขึ้นสักทีนึงนะครับเขาก็ขึ้นกันมาจนสัตว์ตัวอื่นมากันหมดแล้วนะครับผมก็เพิ่งจะมาขึ้นนะครับ ไปครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับผม
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick Rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate. For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Hi there.
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
One day I have.
Yeah, I'ma do it my way.